คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องการสบฟัน การบดเคี้ยว รูปหน้าไม่สมมาตร หรือคางยื่น การรักษาด้วยวิธีการปรับแต่งขากรรไกรควบคู่กับการจัดฟัน เป็นอีกวิธีการรักษาที่ดีวิธีหนึ่ง คนไข้อาจจะเคยได้ยินการรักษาด้วยวิธีการปรับแต่งขากรรไกรควบคู่กับการจัดฟัน อาจจะมีคำถามหรือข้อสงสัยว่าทำไมต้องมีความจำเป็นที่จะได้รับการรักษามากน้อยขนาดไหน โดยปกติแล้วเนี่ยคนไข้ที่มีความผิดปกติในด้านการสบฟันเพียงอย่างเดียว การรักษาด้วยวิธีการจัดฟันอย่างเดียว จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่ในบางกรณีคนไข้ที่มีความผิดปกติของกระดูกขากรรไกรควบคู่กับการสบฟันที่ผิดปกติ การรักษาด้วยวิธีการจัดฟันอย่างเดียวไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ดังนั้นจึงต้องมีวิธีการปรับแต่งขากรรไกรควบคู่กับการจัดฟัน เพื่อปรับตำแหน่งขากรรไกรให้อยู่ในตำแหน่งปกติ ร่วมกับการจัดฟัน ซึ่งโดยปกติแล้วการวางแผนการรักษาทันตแพทย์จัดฟันจะวางแผนควบคู่กับทันตแพทย์ผ่าตัด เพื่อวางแผนการรักษา เพื่อให้ได้ผลการรักษาที่ดีที่สุดกับคนไข้ ขั้นตอนการรักษานะครับ ขั้นตอนการรักษาเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามระยะนะครับ คือหนึ่ง เริ่มต้นด้วยวิธีการจัดฟันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการปรับแต่งขากรรไกร แล้วก็ไปทำการจัดฟันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการจัดฟันในตอนเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นการจัดฟันเพื่อให้ฟันเนี่ยสัมพันธ์กับกระดูกขากรรไกรนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยจะกินระยะเวลาประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนนะครับ หลังจากทำการจัดฟันได้ที่แล้วเนี่ยคนไข้จะเข้าสู่กระบวนการปรับแต่งขากรรไกรนะครับ ด้วยวิธีการดมยาสลบ ซึ่งในขั้นตอนนี้จะมีการใช้วัสดุดามกระดูกชนิดไทเทเนียมนะครับทำการยึดกระดูกขากรรไกรให้เข้าที่ ในปัจจุบันนี้ ก็มีการใช้วัสดุดามกระดูกชนิดละลายนะครับ เพื่อทำการยึดกระดูก โดยจะมีข้อดีคือคนไข้ไม่จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดเพื่อเอาเหล็กดามกระดูกออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นพอทำการผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยคนไข้จะเข้าสู่กระบวนการจัดฟันขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อให้ฟันสบสนิท โดยทั่วไปก็กินระยะเวลาประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนนะครับ นอกจากนี้ในปัจจุบันก็มีการรักษาด้วยวิธีการปรับแต่งขากรรไกรก่อนที่จะไปจัดฟัน ซึ่งจะต้องพิจารณาในผู้ป่วยแต่ละรายไป ภายหลังจากการได้รับการปรับแต่งขากรรไกรนะครับ ผู้ป่วยจะได้รับการพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลประมาณ สองถึงสี่ วันนะครับ ซึ่งในระยะเวลา สอง สัปดาห์แรกเนี่ยจะมีการยึดกระดูกขากรรไกรบนและล่างเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งในระยะเวลานี้ผู้ป่วยอาจจะต้องรับประทานเป็นอาหารเหลวนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีการติดตามผลการรักษาเป็นระยะ เพื่อให้แน่ใจว่าแผลผ่าตัดหายเป็นปกติดี ภายหลังการปรับแต่งขากรรไกรผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ เพียงแต่ในช่วงระยะเวลา สาม เดือนแรก แนะนำให้ทานเป็นอาหารอ่อนเพื่อป้องกันการกระทบกระเทือนบริเวณแผลผ่าตัด หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายที่อาจจะกระทบกระเทือนบริเวณแผลผ่าตัด แนะนำให้ผู้ป่วยกลับมาติดตามผลเป็นระยะ เพื่อมั่นใจว่าแผลผ่าตัดหายเป็นปกติดี สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องการสบฟัน การบดเคี้ยว รูปหน้าไม่สมมาตร หรือคางยื่นเป็นต้น แนะนำให้มาพบทันตแพทย์เพื่อปรึกษาและวางแผนการรักษา ซึ่งการรักษาด้วยวิธีการปรับแต่งขากรรไกรควบคู่กับการจัดฟัน เป็นอีกวิธีการรักษาที่ดีวิธีหนึ่ง ซึ่งจะต้องพิจารณาในผู้ป่วยแต่ละรายไปครับ